สวัสดีทุกคนวันนี้วันแม่นะ เราก็มากินอาหารที่ร้านนี้เลย Maria Garden เขามีแจกด้วย แจกต้นไม้นะคะ ต้นเศรษฐีใหม่เศรษฐีเก่า ต้นเงินเงินอ่ะหอบกลับบ้านจะได้รวยๆทุกคนนะร้านนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ถนนราชพฤกษ์อ่ะระหว่างรออาหารก็ขอจิบไวน์หน่อยแล้วกันไม่ได้ขี้เมานะทุกคนจิบไปนิดนึงเออเอากลับบ้านสักขวดนึงก็ดีนะ จะมีตู้ไวน์ให้เลือกเลยทุกคน แล้วเราก็มาเลือกขนมเค้กต่อ ขนมเค้กร้านนี้คือเยอะแยะมากมายเลยทุกคน คือเราก็เลือกไม่ถูกนะ เราก็เดินวนไปวนมาจนคันหัวแล้วเนี่ย จะหลายชิ้นมันก็ไม่ได้ทุกคนลดน้ำหนักอยู่ อาจจะชิ้นเดียวมันเป็นอะไรที่เลือกยากมาก อ่ะเดี๋ยวขอหลับตาคิดสักพักหนึ่งอ่ะได้แล้วโอเค เรามาดูทางด้านนี้จะเป็นซีฟู้ดทุกคน มีปูแล้วก็มีกุ้งนะ กุ้งหอยปูปลาร้านอาหารร้านนี้เยอะมากเลยบอกเลยว่าร้านอาหารร้านนี้อร่อย ซีฟู้ดก็มีนู่นนี่นั่นคือเมนูอาหารเยอะมาก โดยเฉพาะพิซซ่านะทุกคนต้องมาลอง อ่ะเสร็จแล้วฉันก็มาเต้นหน้าห้องน้ำนะจ๊ะสงสัยวันนี้ลืมกินยาว่ะ มันมีชั้นสองด้วยนะ เป็นห้องส่วนตัวเลย ระหว่างที่รออาหารทุกคนก็คือเดินไปรอบร้านก็มาเจอตัวนี้ น่ารักมากหุ่นยนต์ส่งอาหารไป happy birthday ตัวไหนก็ไม่รู้เนี่ย ได้เวลาอาหารแล้วอากาศโต๊ะกระเพาะปลานะคะ ว้าวทำไมฉันต้องว้าวอลังการขนาดนี้ด้วย ลองมาทานกระเพาะปลาร้านนี้ดูนะ อร่อย โอ้โห ดูดิปูตัวใหญ่มาก กินเข้าไปแบบเต็มเต็มคำฟินมาก มิชลินสตาร์ต้องมาแล้วแหละ บรรยากาศในร้านก็คือดีมากทุกคน นี่คือบรรยากาศ โอ้โห คนเยอะมากวันนี้วันแม่อาหารมาแล้วนี่พิซซ่าฉันก็มาแล้วด้วย จะสั่งเป็นหน้ากุ้งเนยกระเทียมนะ แต่ว่าไม่เอากระเทียม เอ๊ะยังไง โอ้โห มันก็ยืดๆอย่างเงี้ย นี่ทุกคนดูเค้กมันเยอะมาก มันเลือกยากจริงๆนะ แบบว่าฉันยืนเลือกอยู่นานมากสุดท้ายก็มาได้ชิ้นนี้ มันเป็นเค้ก coconut อะไรสักอย่างนี่แหละอร่อย แล้วเราก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วทุกคนอิ่มมาก บรรยากาศข้างนอกคือมืดแล้วนะปลาคือเยอะมากคือแบบว่ายชนกันไปชนกันมา มุมถ่ายรูปเยอะมากทุกคน ถ่ายรูปตอนกลางคืนก็สวยนะ นี่เสื้อร้านฉันแล้วก็กางเกงคือแบบเลิศมาก สั่งได้เลยนะจ๊ะทุกคน